มาเมืองของแซ่บของงัวอีกอย่างหนึ่ง
หางวัว เออ
หางงัว ตาหน่อยซื้อมาแต่ก็มาเผาพี่น้อง
มันนี่ได้หางใหญ่เนาะ
ตาหน่อยเผาแล้วตาหน่อยสิ ต้ม ให้มันเปื่อยๆ ต้มให้มันเปื่อยๆพี่น้องแล้วก็ ค่อยมาปรุงรสเอาต้มใส่ตะไคร้ใส่เกลือ ใส่ใบมะกรูด คล้ายๆว่าซุปหางงัวแล้วค่อยมาปรุงรสเอา
แม่น
พอตาหน่อยเผาแล้วตาหน่อยก็สิ
ล้างขูดออก
เป็นหยังตาหน่อยคือเผาเพราะว่าปูแล้วว่ามันหอม มันหอม มันได้ความหอมของควันไฟเพิ่นว่า ธรรมดาตาหน่อยสิ ต้มน้ำ
ต้มน้ำแล้วก็ลวกเอา
ลวกเอาขูดขนเลยแต่ว่ามันก็ง่าย แล้วต้มให้มึง ต้มแล้วก็เฮ้ยบ่แม่น เผาแล้วก็ขูดออกบ่ให้มันมีขนพี่น้อง
มันนี่ได้หางบักใหญ่เลยเนาะ
มื้อนี้หางนี่ตาหน่อยซื้อมาเหยียบ หางนี่เหยียบ200โลเอ้ย
200 บาท
200 บาท180เพราะว่ามัน2 โลกว่า อยากเผา ขนมันออกก่อน ของแซ่บครับพี่น้อง ของแซ่บอีกอย่างหนึ่งของงัวที่ลางคนบ่ฮู้ แต่ว่ามันอาจสิเฮ็ดยาก พวกขาคุ้งขาคองสิ แซ่บคือกันเนื้อมันหลายพร้อมเด้พี่น้อง
อันนี้มันกรุบๆนะหนังมัน
หนังมันต้มดีๆนี่ ใส่ ที่เขาเจ้าซุ่มหางงัวราคาแพงเนี่ยพี่น้อง เลย 2-3 ตอนหนึ่ง 70-80 บาท เขาซื้อมา200 กว่าบาท เฮ้ย180 2 โล เราก็มาเผา ดีๆขูดขนออกไป
ดังไฟ
ขูดขนออก
เออ
เริ่มออกง่ายๆมันจังได้ความหอม
ปูแล้วก็ใจเย็นเนาะแล้วนางขูด
แต่ว่ามันต้องใจเย็นนี่พี่น้อง
ขูดออก ขาวคุลุ่นเลย
ขาวคุลุ่นขนเกือบบ่มี แต่ว่ามันต้องใจเย็นนิดนึง ขูดแซมเปิลให้มัน เป็นเมนู อร่อยพี่น้อง
แซ่บ
กรุบๆละ
โอ้ทางนั้นแห้งออกดีเนาะ
เอาละขูดออกเลย ง่ายๆพี่น้อง เดี๋ยวมันต้องใส่เวลาหนึ่ง ใจเย็นหนึ่ง
ต้องใช้เวลาใจเย็น
ขูดออก เดี๋ยวจะมาเมืองตะหน่อยให้ตะหน่อยเผาก่อนพี่น้อง
ตาหน่อยเผาก่อนเดี๋ยวตอนต้มเนาะ
มันจะโดนโทษ
จ้ะ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งตอนต้ม
นี่พี่น้องตะหน่อย
ล้างแล้ว
ล้างแล้ว ล้างสะอาด เอาแบบดุนๆง่ายๆเลย นี่
อันนี้เอาดุนใหญ่เลย
ล้างสะอาดแล้ว
นี่ล้างสะอาดเลย
เดี๋ยว น้ำนี่จะหมดเดี๋ยวเฮ้ย
เอาโลด
หมดว่ามีกระดูกนะ หมดน้อยหมดหลาย
หมดหน่อยหมด
หมดแดงหลาย
ใช้ทานเลยบ่พ่อ
เดี๋ยว ให้น้ำเดือดจ้ะ ใส่เอาลง แม่ยกนี่ขึ้นให้
น้องบอลยกนี่ขึ้นให้พ่อเนี่ย
บอลยกนี่ขึ้นนะ
ต้มเพิ่นสิต้มน้ำให้เดือดว่าพี่น้องบ่พ่อ
จ้ะ ขึ้นบกของขึ้นถือฝน
ค่อยๆใจเย็นไปนี่แหละต้มไปดู แม่วลีปลูกผักหอมไป
จะหน่อยใส่ตะไคร้ลงไปเลย ลงไปเลย เปียกมันพร้อม ใส่ลงไปเลย เอาก็บ่ได้กินเนาะตะไคร้
นั่น
เอาบ่ได้กินเด้อพี่น้องตะไคร้ใส่ลงไปดับความ
ใส่ มันหอม
คาวของ ใส่ลงไป ใส่ลงไปทั้งหมด มามีหลายก็ใส่หลาย ตามสูตรตาหน่อย
ใบมะกรูดใส่เบิดเลยพ่อ
ใส่หมดเลย
ฟืนบ่แห้งว่าพี่น้องควรคัก
กดใส่ลงไปพี่น้อง สีก็ได้บ่สีก็แล้วแต่ ตัวหน่อยใส่เกลือ ใส่เกลือนี่ ประมาณเพราะว่าอันนี้มันหลายน้ำมันหลายตัวหน่อยสิต้มให้มันเปื่อยๆ ก็ ดับความข้าวด้วยเกลือความพี่น้อง ต้มใส่เกลือช่องนึงเลย ของตัวหน่อย ต้มเวอร์แต่อลังการ
น้ำมันลูกชายคือว่าเอาไปเก็บนะลูก
น้ำมันกับมีดเอาไปเก็บลูกเดี๋ยวปิดหม้อไปก่อน เดี๋ยวจะเบิ่งมึง ให้มันเดือดจึงเอาลง
โอเค
ก็บรรยากาศอยู่บ้านแม่มะลิครับพี่น้อง ซุปหางงัว เดี๋ยวต้มซุปดีๆ เดี๋ยวไปมุงบรรยากาศ เขาเขียวแล้วเนี่ย เขาบ้านตะหน่อยเขียวเลยซ้ำนี่แหละพี่น้อง เมดทงพี่น้อง บ่แม่นแค่นี้เด้อเดี๋ยวไปนี่เขียวหมดเลย น้ำก็มาเอาไปเลย เจ้าหน้าเสียดาย น้ำตาไหลเลยแหละพี่น้องเอ้ยเขากำลังงาม อันนี้ว่ามึงใส่กรอกแม่มะลิตากแดดไว้กับ เนื้อ งามๆพี่น้องเนื้อแดดเดียว กับใส่กรอกหมูมั้ง อันนี้หมู อันนี้เป็นเนื้อหมู ตากแดดเดียวกลางธรรมชาติพี่น้อง ส่งให้ลูกค้าลูกค้าแล้ว สั่งมาเราก็เลยเฮ็ด ตามออเดอร์มื้อนี้ฝนบ่ตกทั้งเนี่ย ถ้ามื้อใดฝนตกแม่มะลิอาจสิเลื่อน ทั้งเทียเลื่อนลูกค้าออกไป เพราะว่าแม่มะลิทำตามออเดอร์นะแม่เนาะ
จ้า ใส่กรอก
นี่ใส่กรอกงามๆพี่น้อง มื้ออื่นก็สิแพ็คส่ง
แม่น
เนี่ยก็พอดีครับ แดดก็ ดีอยู่มื้อนี้แดด ตากธรรมชาติพี่น้อง แมลงวันก็บ่มีปานใด
บ่มี
บ่มีเลย
มีตัวตอมา
มีตอมาตอมมันก็เลยบ่มี
แห้งอยู่ดอกเนาะพอลมจริงเนาะ
แบบ บ้านๆเฮา ลมมันลมพร้อมแดดพร้อมแดดอ่อนๆ ค่อยมาเมือง
แห้งอยู่ดอก
เดี๋ยวจักหน่อยก็กลับด้านแม่นบ่แม่
แม่
บรรยากาศทุ่งนาพร้อมพี่น้องเอ้ย
ต้มเปื่อยๆถ้าลมแห้งกว่านี้บ่มีวัน
จ้ะ เนื้องัวขายโลละเท่าไหร่แม่
750
750เนื้อหมู
600
600ไส้กรอกคะ
ไส้กรอกอันนี้ไส้กรอกเนื้อแดง
ไส้กรอกเนื้อแดงครับ อันนี้แม่บ่ผสม
บ่ผสม
เขาบ่
สมอยู่นิดนึง
อ๋อผสมนิดนึงเพื่อให้มันเกิดความเปรี้ยวนะ
อันนี้เนื้อ
ถ้าบ่ผสมเลยมันกับบ่แมนมันก็บ่แมนสมนะแม่นะบ่แมนแหนม
ถ้าเป็นติดมันแน่ก็
ใส่แม่นไส้กรอก
450
ครับผมเดี๋ยวเข้าไปเบิ่ง ต้มซุปหางงัวแล้วมันเดือดแล้วปันนี่นะแม่นะ
จ้ะ
ผู้ใดสนใจก็สามารถสั่งแม่เข้ามาได้เด้อครับพี่น้อง เอาแม่เอาใส่ให้เนี่ย
ดูไปนะลูก
น้องบอลไม่ได้ไปโรงเรียนครับพี่น้อง
หยุด
มื้อนี้ครู่ไป ประชุม นี่ของตาหน่อย ใส่ เต็มสูบเลย เนื้อเต็มๆครับพี่น้อง เบิ่งเนื้อ
ดูง่าย
ใส่เกลือห่อหนึ่ง ตาหน่อยบ่ท่านใส่อหย่างเด้อใส่แต่เกลือ จัง ต้มให้มันเปื่อยๆจังมาปรุงรสเอาตามใจชอบของพี่น้องว่าพี่น้อง มักส้มกับบีบักนาวลง มักเผ็ดก็ใส่พริกผงลง นะ
จ้ะ เคล็ดลับ
เคล็ดลับความหวานและกลมกล่อมก็ ใส่
หมักกล้วยดิบ
มะกล้วยดิบลงไปสัก3หน่วยหรือ2หน่วยก็ได้ นะ
ปิดฝา
ปิดฝาไว้
เดี๋ยวกินนะ
ตุ๋นไว้พี่น้องประมาณ
กินไว้จนเปื่อยผุนแบบจน เครื่องมือแล้วเนาะ
จนหมดทาน ถ้าเฮาดังเตาฟืนจังซี่ก็พูดละมื้อแลงจังกินพี่น้องเพราะว่าตาหน่อย
กินจน
เฮ็ด ช่วงเช้า มื้อ แลงจังสิกินนะแม่เนาะ
ต้มฮอดมื้อแลง
ต้มฮอดมื้อแลงมันจังเปื่อยมันจัง
กิน
เอ็นมันนี่สิละลายในปากเลยพี่น้อง
กรุบๆเนาะ
กรุบๆนะแม่เนาะ
ก็ใส่หมากกล้วยไว้ก็สิมีรสชาติหวาน
หวานๆออกหวานๆกล้วยก็กินได้
หอมหวานธรรมชาติ
จ้ะนี่ ใส่เกลือ ของตาหน่อยใส่เกลือเพราะว่าตาหน่อยเอาน้ำใส่หลาย ก็ใส่เกลือ ตามความเหมาะสมของ หางที่พี่น้องสิต้มแล้วกัน
ปริมาณมันนะ
แต่ว่าตาหน่อยใส่
ไม่ใช่น้ำหลายบ่
เนี่ยใส่น้ำ เหยียบสิเต็มหม้อเพราะว่าตาหน่อยสิตุ๋นไว้ให้มันเปื่อยๆเลย โดยบ่เติมน้ำอีก เนาะ
จ้ะ
โอเคเดี๋ยวจังมาเบิ่งตอนสุกแล้วก็มาปรุงรสกินข้าวนำกันแซ่บๆเนาะพี่น้องเนาะ โอเคครับขอบคุณครับที่ติดตาม
จ้ะ
เดี๋ยวจังมาเมืองเด้อพี่น้องถ่าค่าเดียว
ปิดฝาไว้เดี๋ยว
เดี๋ยวตาหน่อย ประมาณ มื้อแลงพุ่นละ ประมาณ 5-6 ชั่วโมงพุ่นละจังมาเมืองเนาะแม่เนาะ ครับขอบคุณครับ จ้าจ้าพี่น้อง มาเบิ่งผลงาน ว่าเป็นจังใดโอ้โห แม่ แม่เดี๋ยว ต้มหมดไฟนี่เลยเด้อแม่เด้อ
ต้มก่อน
เดี๋ยวเข้ามา sample ให้พี่น้องเบิ่งก่อนแม่ต้มมาเหยียบ4 ชั่วโมงครับ
น้ำมันก็สิเป็นสีเนาะ
นี่น้ำมันน้ำนัวน้ำนัวน้ำซุปของ หางงัวเนาะแม่ จะสดซื่อๆก็โอเคแล้วเดี๋ยวแม่เครื่องปรุง
อันนี้สิใส่รสดีไปในหม้อ
อ๋อใส่รสดีลงไปในหม้อเลย
เพราะมื้อเช้าพ่อบ่ได้ใส่หยัง
จ้ะอ๋อพอใส่แต่เกลือครับ แม่ใส่รสดี ถ้าผู้ใดมีข่าก็ใส่ข่านำก็ได้เด้อผู้ใดมักพี่น้องแต่ว่าตาหน่อยมื้อนี้ของบ่ เตรียมบ่มีข่าก็เลยใส่แต่ตะไคร้กับ
ใส่ใบมะกรูดก็ได้
ใบบักกูดมันก็
คือกัน
สุดยอดคือกันครับ
พ่อจะเอาชิ้นใด
เอาชิ้นใดก็ตักเลยแม่ แม่เอา นี่ สำหรับตาหน่อยมักออกจี๊ดจ๊าดนิดนึง ได้หลายครับ
มันหลายโพด มันจะตอนใหญ่
180 บาทมิจะตอนไงตาหน่อยมาเฮ็ดสาใจพี่น้อง <coughs> อันนี้แซ่บเปิดเมืองแม่พอแล้วไปกินกับข้าว นี่นะพี่น้องเนื้อเต็มๆซุปหางงัวนี่น้ำซุปมัน ตาหน่อยก็สิ
บีบบักนาว
แม่ใส่ บีบมะนาวลง มักเปรี้ยวกับบีบเด้อครับผู้ใดบ่มักเปรี้ยวกับ ใส่จะพริก ชูรส ปรุงตามใจชอบ อันนี้ตาหน่อยก็ใส่ชูรสกับ
พริก
พริกผงนิดนึง
นาว
ก็สุดยอดแล้วสำหรับตาหน่อยกินกับข้าวสวย
แป๊บนึงเด้อพ่อ
นี่พี่น้องฟดบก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 บ สุดยอดครับพี่น้องเอ้ย นี่แหละของแซ่บที่ เฮ็ดยาก ของแซ่บที่เฮ็ดยากมันบ่คือยัง เนื้องัวมาซอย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 แล้วก็ลงหม้อได้เลยเราต้องมาเผาเราต้องมาขูดครับ เสร็จเรียบร้อยครับพี่น้องปรุงรสตามใจชอบว่าสิมัก ส้มหรือเผ็ดแนวใดก็ แล้วแต่ให้แม่ซิม
กินแล้วแบบว่า
กรุบกรุบ
เป็นหวัดเด้อบ่จ้ะ
ซิม น้ำซุปเป็นไงคุณแม่
แซ่บ
เอาเนื้อ
บ่
เอาอันนี้นะครับ
เนื้อเลยบ่มันร้อนเด้อพ่อ
เป่าก่อนครับผม
เดี๋ยววางก่อนนะ
จ้ะวางไว้ห่างก็ได้แม่แล้วเป่า เป่าให้ซิมให้พี่น้องว่า มันกรุบกรอบขนาดใด ของแซ่บอีกอย่างหนึ่งแม่สดมาเลย
อันนี้ <laughs> นี่มันเปื่อยอยู่
นี่
บ่
โอ้ยแม่ขนาดแม่เอาซ่อนจิกเอามันยังออกเลยครับหนังนะครับ หนังงัวนะครับ
จับให้เบิ่งเลย
มันจะกรุบกรอบเพิ่งเนี่ย แม่ซิม เป็นไงคุณแม่ กรุบกรอบ
ไก่ละลายในปาก
หนัง หนังกรุบกรอบแต่ว่าเนื้อนี่ เหนียวนุ่มละลาย นะแม่เนาะ
ครับ
ขอบคุณครับที่ติดตามแม่มะลิครัวบ้านๆอีกเช่นเคยพี่น้องกับเมนูแซ่บๆเดี๋ยวมื้อแลงจังสิกินกับพร้อมลูกพร้อมหลานเมิดไฟนี่พี่น้อง นี่ตาหน่อย จูไฟใส่ประมาณ 4-5 เทียครับ ไฟฟืนนะมันจังบ่เปียงครับถ้าแก๊สมันเปียงแก๊สเฮาพี่น้อง เฮาดังตุนไว้ไปเรื่อยๆน้ำ เหยียบเต็มพี่น้องลดเหลือซ้ำเนี่ย
ร้อนเลยจะกระดูก
โอเคครับขอบคุณครับที่ติดตาม แซ่บๆน้ำกันกับเมนู ซุปหางวัวนะแม่เนาะ ขอบคุณครับสวัสดีครับแม่